บรรยากาศครึมๆวันนี้พี่น้อง
อุ
ใบตอง้เปียกๆเห็ดแดงๆเอ้างามอยู่ครับผม
ย ดอกจ้าก็งามอยู่เลยเนาะดอกจ้าเห็ดปวก
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องไอกิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบสาม
แมนครับผม
พฤษภาคมปีหกเจ็ดจ้ะให้บรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะจ้ะพี่น้อง
แมนครับ
ตอนเช้าๆเมื่อคืนนี่ก็ตกแห้งเนาะ
แมนครับ
ตอนเช้าก็ตกอีกจ้ะเมื่อกี้ก็พอกิ๊กมื้อนี้ก็พาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะพิกัดมื้อนี้เฮามาป่าไกลๆไกลๆบ้านเนาะ
ป่าบ้านหนองเม็กครับผมตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม
มาจอบเบิ่งค่ะพี่น้องว่าออกหรือยังค่ะบ้านน้องเมฆนี่จ้ะลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้า
ไปนี่ครับผมครึ้มแห้งครับผมฝนตกลิ้นครับผมนี่ครับบรรยากาศสภาพป่าครับผม
แรกแหกมาได้มามา ดอกแรกแหกมา
เอาดอกแรกแหงมันไปเลยครับ
มาพี่
ไม่กี่เข็นแล้วครับ
ออกอยู่ออกอยู่
ดอกแรกแหงมันของป่าหนองเม็กครับผม
ออกคือกันแต่ว่าหันสิห่างบ่จ้ะ
นี่คือบานแล้วเนาะ
บาน
นี่ครับ
ดอกแรกแหกมาแล้วจ้า
หาดอกหนึ่งอีกครับผม
ดอกที่สองจ้า
พอแต่ดอก
รุ่นตะคองไว้
มันจะคลองซะเนาะครับ
รุ่นแม่กิ๊กนี่ละ
<laughs> บรรยากาศครึมๆวันนี้พี่น้อง
อุ
ใบตอง้เปียกๆเห็ดแดงๆเอ้างามอยู่ครับผม
ย ดอกแรกของพ่อกิ๊กจ้ะพี่น้องงามของเพิ่นอยู่จ้า
โอ้บานแล้วเนาะ
ดอกนี้แม่กิ๊กเห็นจ้ะบานกะเฮ็ดไอ อีกดอกจ้า ดอกบานแล้ว
ดอกนี้ก็บานแล้ว
ทั้งบานทั้งตึกฝนห่ำจ้ะพี่น้องแต่แกงได้อยู่จ้าอีกดอกจ้าก็งามอยู่เลยเนาะเนาะ
แม่
ปาดมันเหมือนเลยพี่น้อง
เพิ่นยังดอกนมอยู่
ฝนตกห่ำมันเหมือนดึงบ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง
แต่ก็บ่คือสังหอมปานใดเนาะ
จ้ะ
หายากแฮงครับมื้อนี้อู้แต่ว่าดอกเป็นตางามอยู่เนาะ
เป็นตางามบ่อย
งามบ่โอ้งามงามงาม
ได้ได้ทองเหลืองจ้ะดอกจ้าเอาโอเคจะได้ทองเหลืองอยู่ไอ้ทองเหลืองหลังแดงเอาอีกแล้วจ้ะเอามันดอกยังไงเนี่ยไอ้
ดอกเพิ่นขึ้นยากที่ท่าหากใหม่
ทับเนาะไม่ทับยังหยองอยู่เนี่ยเอ้ยขางอเลย
แม่น ขึ้นยากแฮงเนาะ
จ้ะแกงได้คือเก่าจ้าเฮ็ดหายากจ้ะพี่น้องแดงซีจ้า
โอ้ยห่างหลายพี่น้อง
แดงซี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะเหลือครึ่งเดียวจ้ะ
นี่กำลังออกคือกันครับ
ว่าไม่ขีดน้อยเนาะ
มันไม่ขีดครับ
จ้ะ
ไม่ขีดนั่งเฝ้าเห็ด
เห็ดปวกไก่น้อยค่ะ
ปวกไก่หน่อยเด้อครับบาดนี้มาพอ
เก็บน้ำกันเด้อจ้ะนี่จ้ะ
นะครับนี่ครับ มากับลูกชายคือเก่าแล้วครับ นี่น้อยมันบ่าวค้อนก็มาครับมื้อนี้พุ่นเสื้อแดงๆอ่า
ครับสวัสดีครับ
มานำกันสามช่องครับมื้อนี้มาพอเห็ดโฮมเดียวกันครับผม เห็ดก็หายากๆแน่ครับมื้อนี้ เก็บเก็บ
เก็บแล้ว <laughs> เก็บเก็บทาง
ไม่กี้เก็บถาเลยครับผม
เห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อย
ฝนก็แห้งอยู่ครับ แต่ว่าหั้งเห็ดยังบ่ทันได้เกิดครับบ้านน้องเมฆครับผม
เกิดบ่หลาย
เกิดบ่ทันหลายเนาะ
จ้า
ถ้าว่าบ่เกิดเพิ่นเห็นเก็บอยู่เพิ่นสิว่าเนาะพี่น้องว่าก็เกิดบ่ทันหลายเด้อครับผม
แม่น แม่กิ๊กพอกิ๊กอะเว้าบ่ถูกเกิดแล้วจ้ะเกิดยังไม่เยอะ
ยังไม่เยอะรออีกบ่เกินอาทิตย์ครับผม
แม่นจ้ะแดดออกมานี่ น่าจะทั่วป่า
แม่นครับก่อน
ฝนแห้งๆไหม
เห็ดอันอื่นจะกอดเกิดมานี่ก็ เอาเห็ดผึ้งไก่น้อยโอ้เห็ด <laughs> เห็ดปวกไก่น้อยครับผมว่าบ่ผิดบ่ถูกเด้อครับขอโทษขออภัยหลายๆครับ
พอกิ๊กเมาเขาจักพี่น้องกินเขาวบางหันน่ะจ้ะ
อืม บัดเขาครับผม <laughs>
บ่ได้ว่าเมาเหล้า
เมาเขาเด้อครับบ่แม่นเมาเหล้า เอาครับ
<laughs>
อากาศครึ้มๆ
เว้าอิหยังก็บ่ถูกจักอย่างน้อง เพิ่งไก่น้อยก็มี
<laughs>
กินต้มไก่
ปวกไก่น้อยครับ
<laughs> อยากได้เห็ดเผิงหลายบ่พอกิ่ง
แม่นครับ เก็บเห็ดเผิ้งมาก่อนหน้านี้ก็เลยลวงใส่เห็ดเผิ้ง <laughs> นี่ครับโอ้ย ดอกงามๆครับ
ใจเย็น ขายาวดีเนาะ
แม่นครับ
โอ้นี่ หวยหลายร้อยดอกอยู่พี่น้อง หลายร้อยดอก
มื้อนั้นเอาไปหมกใส่ไข่เนาะ อูอูเด้เนาะ
แม่น แม่นเอาอันน่ะ
อ๊อๆใส่ไข่ครับผม โอ้ เข้ากันขนาดเด้อครับ
เขาท่า เขาท่าปานเรือไป
แม่น
ใส่ผักอีตู่จักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
กลางกันจักก่อน จึงไปใส่ถุงอยู่รถ
โอ้ย
เป็นอันนี้เลยเนาะเป็นช่อๆเลยเนาะ
เป็นช่อเลยครับ
เราสิพอเฮ็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ก็ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ที่แน่ๆก็พอแดงซี่แล้วล่ะจ้ะกับปวกไก่น้อยนี่จ้ะ
แม่นครับ แดงซี่ก็บานแน่ล่ะครับ ตัวจูมก็น้อย ก็หายากครับผม
ก็สิรอไปอีกอยู่เนาะไปอีกหลายไม้อยู่เนาะ
แม่นครับ ไปเรื่อยๆครับมื้อนี้
ถ้าฝนบ่ห้ามก่อนพี่น้อง
แม่น
มามาของเสามันส่งสิห้ามอยู่จ้ะ แต่ว่ามาเลยมาตอนนี้คือจังฟ้าแจกออกแล้วเนาะ
แจ้งก็ยังมีผลมั่วยังน้อยอยู่ดอกเมื่อกี้
อุ้ยจุ่มนี้ จุ่มนี้จุ่มจุ่ม ยังแหลมๆนะจ้ะแบบนี้ ถ้าเป็นเห็ดปวกใหญ่นี่แม่กิ๊กขออนุญาตฟ้อนนะพี่น้องบ่เคยฟ้อนก็สิฟ้อนเนาะ
แม่นครับ แต่ก็เป็นไปได้ยากครับ
เป็นไปได้ยากเนาะพ้อแต่เห็ดปวกน้อยๆเนาะปวกใหญ่บ่ทันพ้ออยู่ปีนี้
แม่นครับ
แต่ว่าปีที่แล้วยามนี้เขาเจ้าเก็บกันแล้วเด้
แม่น ปีนี้ฝนมาช้าครับผม เห็ดก็เลยเกิดช้าแหน่
มาช้าแล้วก็มาน้อยนำเด้ฝน
แม่นครับ มากระยอดกระแยดครับผม มีงวดเมื่อคืนกับเมื่อวานนี่แหละครับสิแห้งนี่
เขาจับอึ่งกันแบบหลายแน่เนาะ
แม่นครับ
พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กบ่ได้ไป พี่น้อง
นอนท่าให้ฟ้าเซาเหลื่อมเซาฮ้องแล้วแจ้งเลยครับพี่น้อง
อ้าว เอา
นี่เด้ยมนี่เด้เมื่อกี้อันนี้ อ่า ใส่มาเบิ่งพอได้อ้อแล้วบ่บ่เทื่อไปพ้อหมู่หน้าอีกนะครับ หาไปเรื่อยๆครับผม
ใส่ข้างกันเลย
อ่า
อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ
ข้างกันครับผมว่าสิย่างออกไปแล้วเห็นอีกครับ เพิ่นนี่คันได้เกิดเกิดเป็นหมู่ใหญ่ครับผม
เก็บนำกันสามเลยเนาะ
แม่นครับ
สามช่องเลยจ้ะแม่น้องก็เก็บอยู่ทางพุ่นจ้ะ เพราะว่ามานํกันค่ะพี่น้อง
มาเลาะเบิ่งว่าน้องเมฆเนาะ เมื่อวานนี่ไปสังหอมครับผม
แม่
ก็หมานแหน่อยู่ครับไปสังหอม มื้อนี้ฝนครึ้มหลายก็ย้านน้ำป่าครับผมบ่เทื่อเพิ่นแห้งน้ำไหลลัดห้วยย้านมาบ่ได้ครับผม
เพราะว่าสางหอมหวยหลายเนาะ
แม่นห้วยหลายแต่ฝนมาแห้งนี่น้ำสิโฮมกันในห้วยนะครับ หนทางก็พานำไปนำลัดห้วยไปครับหนทาง ก็บ่แน่ดอกครับมื้อนี้จักสิไปฮอดไสก็ท่าลุ้นนำกันล่ะครับผม
จุ่มบ่งามปานใดเนาะบ่เท่าจุ่มบ่หันเนาะ
แม่น
ดอกน้อย
บ่งามปานใด
อื้อพอละ
เอาเอา เล่นเอา เอาพ้อหมู่ใหม่อีกแล้วครับผม เห็ดปวกไก่น้อย ป๊าด เอาตัวพุ่นก่อนก็ได้ตัวงามๆสวยๆครับ นี่ครับผม
พอของงามอยากเก็บเนาะบ่คิดไง
แม่น
บ่งามก็เอาได้
โอ้ยขาสักหลากเลยเนาะ
แม่นจ้ะเอ้ยจิ้มจิ้มจิ้มเลย
เออมันขี้ปวกขึ้นมาเทิงๆเนาะ
นี่จ้ะ
แต่ว่าขาหั้งอยากสั่นแหน่
สั่นไว้ เฮ็ดแนวอื่นบ่ทันปานใดเนาะ
แม่นเลาะ หลายหม้องเติบแล้วเนาะบ่ทันเฮ็ด เฮ็ดแนวอื่นอยู่
มีแดงซี่กับปวกไก่น้อย
ยังซี่ก็ห่างๆพี่น้องเอ้ย
ห่างแห้ง แต่ว่าเปียกแห้งเนาะดินเนาะ
ซุ่มคักครับ อีกบ่โดนดอกพี่น้อง ไม่นานเกินรอ
นั่นขึ้นเราจะได้เก็บเห็ดละโงกไว้
แม่น
<laughs>
บ่แน่แหล้วเพราะว่า เห็ดแนวอื่นเพิ่นก็ออกมาแหน่แล้วเด้
ความชื้น
เห็ดละโงกบ่ทันโผล่นำหมู่อยู่
จ้ะ
โอ้จุ่มนี่เนาะ ตอนซ้อนนี่ฮุบขึ้นเทื่อเดียวเลย
อือหือ
ป๊าดตัดขาสวบ
ตัดขายาวเด้อพี่น้องเพราะว่าให้วิดขี้ดินเนาะ
แม่นครับ
ค่อยล้างง่ายจ้ะ อืม เอ้า
พุ่นอีกหมู่หนึ่งเมื่อกี้พุ่น
ใช่
โอ้ยเป็นจีเต็มเลยครับ
มันสงสัยสิมาอันนี้แหละเนาะ พอแต่
มาให้ปวกกันหน่อย
พอแต่เห็ดปวกพี่น้องสองจุ่มแล้วจ้ะ บางหันจะเก็บน้ำกันก็เก็บน้ำกันคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นก็หมู่ใหญ่เติบเนาะ แบบนี้เป็นตะเก็บย่อยขาเพิ่นยาว
แม่น แต่เพิ่นปวกขาวๆเพิ่นสิมาเทิงๆสิบ่เปื้อนปานใดเดะ
นี่แบบนี้ ตัดฉวดๆเลยเนาะถ้ามีกรรไกรก็สิตัดง่ายกว่านี้ อันนี้ขาน้อยเนาะ ขาน้อย
ฝนฟ้าอากาศก็เริ่มครึ้มเข้ามาอีกแล้วเนาะ ลมพัดแรงขนาดเลย
แม่นแล้ว
เทิงๆคือไม้ปลายไม้โอนโนเนนโนเนนอยู่ ทางไหน ทางไหนเออ เห็นบ่ อือ เป็นตางามตัวนี้ นี่เด้เป็นจุ่มอยู่ โอ้โฮขาวจนพูนเลยครับ
เออเปิดออกมาก่อนได้สิ โอ้ยเห็นติดใบตอง
<laughs> ออกมานำใบไม้เด้อ
ติดมานำใบตองนี่
ใบตองใบไม้
อันนี้คิดยัดไปอีกก่อน
เป็นยมเป็นยม
จั่งซี้แหล้วอ้ายเห็ดปวกไก่น้อย ต้องใจเย็นเย็นเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย ใช้ความพยายาม <laughs> จั่งสิได้แกงจ้ะ คันซั้นถ้าเก็บใจร้อนนี่บ่ได้แกงจ้ะ
<laughs> เอาเพิ่นดอกน้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
กำลังแทงเป็นน้ำเลยครับแต่สะอ่อนแฮง
เป็นน้ำเป็นจุ่มเลยเนาะ
งามเป็นจุ่มเลยครับ
โอ้ ขาอ้วนดี ขาอ้วนแต่ว่าขาสั้นหลาย ตาก่อน อู้ ขาอ้วนดีแฮะ ว่าแม่นตะปูเข็ม
<laughs> อืมบ่ค่อยเปื้อนปานใดเนาะ
แม่น
ถ้ามีใบตองหลายๆเพิ่นบ่ค่อยเปื้อนเดะเพราะว่าดินบ่โฟ้งใส่ยามฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ ขี้ดินมันคาใบตองเดะอ้าย
อืม
ดอกน้อยแต่ว่าขาใหญ่ ขาใหญ่แต่ขาบ่ยาวแรงนะจ้ะ
เอาเลือกเอานำ
จ้ะ
อืมเอานำนี่ก็พอ
เก็บแล้วคือจั่งบ่ทันได้เก็บนี่เว้ย
<laughs> ยังเหลืออยู่เพราะว่าเพิ่นได้เลือกเอานะครับ
<laughs> บ่เบิดเด้อค่ะพี่น้องบ่เบิด จั่งใดก็บ่เบิดเนาะเห็ดอันนี้เนาะ
แม่นครับเอาบัดเอา
สองดอกอ้วนอ้วนนั่นเด้แม่นบ่ล่ะจ้ะ
จับก็ยาก
มันเมินเด้อ้ายฝนมันตก
เหมือนถือน้ำอ้าวนี่ครับผม
สิได้อ้ออยู่จ้ะ
เดี๋ยวหนึ่งครับอ๋อใส่ไข่อีกคือเก่าล่ะครับผมแซ่บๆ
โอ้เริ่มมีสีแดงแล้วพี่น้อง
อืม บาดนี้เป็นเห็ดแดงปลาย่างครับผม เห็ดแดง
แดงบาง
แดงด่างเนาะ
แดงบางถูกฝน บ่แม่นแดงด่างแล้ว แดงบาง
อืมแต่ว่าเห็ดเผิ้งบ่ทันเห็นเนาะแต่ว่าปลาย่างเนาะ
แม่นจ้ะ อึ๊บ
อือฮึ
จ้ะ
ดูดิเอาได้บ่
หัวหน้าเพิ่นนอนเฝ้าอยู่หั้น
เอาหมาเพิ่นนอนเฝ้าหรือเอาไว้เพิ่นกินบ่หรือไว้เพิ่น
เออเอาให้เพิ่นกินซะเอาบ่ได้ดอก
โอ้ยเอาให้เพิ่นกินซะซั่นพี่เอาดอกโอ้ยโอ้ยดอกนี้ก็ขาดคือกัน
เอาบ่ได้แล้วเพราะว่านะเป็นเสื้อเออเพิ่นกิน
เอาให้เพิ่นกินเอากินสองดอกเลยนะจ๊ะ
เอาครับผมพากลับบ้านแล้วครับผมมื้อนี้หาเห็ดป่าหนองเม็กก็บ่ค่อยหมานแรงปานใดเมื่อกี้นั่งนี่จังสรุปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งมื้อนี้หมานบ่หมาน
นี่ได้ หนักขนาดที่เราเหลือง
ระบบเหลืองมันหลายครับผม
อยากตบอายเด้ยุงกัด
คือไสล่ะ
ออกแล้วจ้ะตบยุงแล้วพี่น้อง
บอกเราว่าอยากตบว่าซั่น
อยากตบยุง
ตบยุงบ่
จ้าอยากตบยุงผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้องได้แต่พ่อแกงหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แกงหน่อยๆจ้ะพี่น้องแต่ว่าเห็ดปวกเฮานี่นับดอกบ่ได้เด้อจ้ะหลายอยู่จ้ะ เห็ดปวกน้อยๆจ้ะพอสองโมเนาะสองโมใหญ่ๆก็เก็บน้ำกันสามช่องแล้วจ้ะมีช่องเบาก่อนช่องแมวหน่อยเนาะแต่ว่าเพิ่นพากันกลับก่อนแล้วเด้อจ้ะแม่กิ๊กแม่เก็บบักยางแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเก็บเด้อจ้ะเก็บไปเดี๋ยวสิส่งไปให้ลูกสาวค่ะเพิ่นอยากกิน
แม่น นี่ครับผม ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายเบิ่งดอกครับผม
กับ กับ พี เอฟ ซี ที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะรอบก่อนแม่กิ๊กบ่ได้สั่งเพราะว่าโอ้แม่กิ๊กบ่ได้ส่งเพราะว่ามันถือวันหยุดเนาะถือไปรษณีย์ปิดพอดีเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ส่งให้จ้ะพี่น้องกะสิเก็บกะสิส่งให้มื้อนี้ล่ะค่ะเทิงลูกเทิงพี่ๆนั่นล่ะจ้ะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่สิบสี่บ่ายแม่นบ่ล่ะสี่แล้วบ่หรือสิบสาม
ทำงานนี่เด้อเมื่อกี้ก็บ่ได้เบิ่งปฏิทิน
สิบสามสิบสามเลยจ้ะพี่น้องสิบสามพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าแม่กิ๊กกับกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าละจ้ะขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าไว้พบกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้านี่แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าเด้อครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ก็มาเก็บแบบฟ้าวๆครับผมจะฟ้าวกลับเมื่อเฮ็ดธุระอยู่ครับผมกลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ป่าน้องเม็กค่ะ